ไปในสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดยะลากันนะคะต้องบอกว่าจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ของตำบลสเต็งนอค่ะแล้วก็มีผู้ได้รับผลกระทบเนี่ยมากกว่า600ครัวเรือนล่าสุดเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาค่ะก็ลงพื้นที่ไปมอบสิ่งของช่วยเหลือเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยค่ะ โดยศูนย์บัญชาการเหตุการณ์วาตภัยอุทกภัยและดินถล่มจังหวัดยะลาได้มีการรายงานพื้นที่ได้รับผลกระทบจากฝนตกหนักถึงหนักมากระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 พฤศจิกายนนะคะมีพื้นที่ได้รับผลกระทบเนี่ย3อำเภอประกอบด้วยอำเภอเมืองยะลาอำเภอรามันแล้วก็อำเภอบันนังสตาซีตำบล15หมู่บ้านแล้วก็หลายพื้นที่ตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะคะเพราะว่าฝนเนี่ยลดลง
ค่ะ อืม
โดยพื้นที่ที่หนักที่สุดก็คือตำบลสเตงนอกอำเภอเมืองจังหวัดยะลาที่ยังมีน้ำท่วมค้างรอการระบาย
ค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสเตงนอกก็ได้รับผลกระทบมากกว่า678ครัวเรือน 2,711 คนนะคะโดยศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต 12 songkhla ก็ได้มีการส่งเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ส่งเครื่องติดตั้งบริเวณหมู่ที่ 6 ตำบลสเตงนอกเพื่อจะเร่งสูบระบายน้ำลงพื้นที่ถ่ายน้ำนอกจากนี้ก็ยังได้รวมกับหน่วยงานในพื้นที่พิจารณาการขุดถนนของทางหลวงชนบทซ่องแซนเพื่อจะเปิดเส้นทางน้ำแล้วก็วางท่อขนาดใหญ่เร่งระบายน้ำลงพื้นที่ถ่ายน้ำให้เร็วที่สุดเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
ล่าสุดค่ะนายอำพลพงษ์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาพร้อมด้วยนายอำเภอเมืองยะลานายกเทศมนตรีเมืองสเต็งนอและก็ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเขาได้ลงพื้นที่ไปมอบยาพระราชทานให้กับผู้ประสบอุทกภัยรวมทั้งมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคจากเหล่ากาชาดจังหวัดยะลาเพื่อจะช่วยเหลือผู้อพยพจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่หมู่ที่4ตำบลสเต็งนอจำนวน6ครัวเรือนค่ะแล้วก็รวมเพนเย10คนส่วนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่อื่นๆก็สามารถแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าผู้นำชุมชนเพื่อจะได้เข้ารับการช่วยเหลือต่อไปนะคะส่วนบริเวณที่มีน้ำท่วมบนถนนในเขตชุมชนค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยก็ได้เน้นย้ำผู้ปกครองให้ดูแลบุตรหลานอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ไม่ควรนำเด็กเล็กเนี่ยมาเล่นน้ำบริเวณที่มีน้ำท่วมขังหรือว่าไม่ควรละสายตาโดยเด็ดขาดทางนี้เนี่ยก็เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นจากเด็กจมน้ำได้นะคะ
ใช่ค่ะก็ต้องระมัดระวังนะคะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาแลนะคะว่าได้แจ้งถึงเรื่องนี้เป็นพื้นบางรวมถึงการแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืม
นี่นะคะก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ในพื้นที่ของ
ค่ะ
จังหวัดยะลานะคะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาแลนะคะว่าได้แจ้งถึงการดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่ปันผือบางลองไปฟังเสียงแรกค่ะ
อืม
ประชาชนนะครับให้ระมัดระวังในช่วงนี้นะครับเพราะว่า ยังเป็นช่วงฤดูฝนอยู่แล้วก็ฝนยังตกชุกอยู่เพราะฉะนั้นพื้นที่เสี่ยงต่างๆพี่น้องก็ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ถ้า บ้านอยู่ในที่ลุ่มก็ต้องเก็บ สิ่งสำคัญสิ่งจำเป็นนั้นไว้ที่สูงไว้ก่อน บ้านน้ำท่วมไม่สามารถอยู่ได้ก็บอกทางเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนนะครับก็จะได้ช่วยกันนะครับมาอพยพท่านมาอยู่ในที่ปลอดภัยที่แห่งนี้ก็เป็นที่แห่งหนึ่งนะครับซึ่งอพยพพี่น้องประชาชนนะครับที่น้ำท่วมบ้านนะครับไม่สามารถดำรงชีพอยู่ในบ้านได้ก็ได้จัดสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่อพยพ พักพิงของพี่น้องนะครับซึ่งท่านนายก เทศบาลเมืองสเต็งนอกนะครับก็ได้ทำอาหารมาเลี้ยงทั้ง3มื้อเลยนะครับจนกว่า สถานการณ์น้ำเข้าสู่ภาวะปกติ
นี่นะ